ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam และ Facebook Instagram และ เอฟ วี จริงๆกับเบลอีทั้งหลายแหละนะจ๊ะ ก็วันนี้เออนะจ๊ะแหละ ไม่รู้ว่าติดนะจ๊ะจากใครอ่ะ ก็จะมาพูด ว่าโมโหอารมณ์เสียคือ ไม่เคยได้ที่นัด
ได้ที่ที่นัด
ไอ้นี่เลยอะนัดบ้านโป่งอะได้เฉพาะวันจันทร์วันศุกร์อยากได้เพราะวันศุกร์คนเดินเยอะใช่ปะเราก็อยากได้ใช่ปะแต่เราไม่เคยได้เลยเว้ยแม่งจัดที่ให้คนทำมากลางแม่งหมดเลย แล้วเขาบัตรวงก็ได้แค่สี่คนคนละที่สี่แล้ว อืม แล้วไปยืนรอแม่งคนไม่ค่ะโคตรอารมณ์เสียสามนาทีแล้วอะสามศุกร์อะที่ไม่เคยได้เลยอะแล้วแบบโมโหอารมณ์เสียโทรมาตอนโทรแม่งจองตอนเก้าโมงแต่คุณสิบโมงเสร็จได้ก่อนงงไหม งงไหมคะ งงค่ะ อืม ตอนนี้ก็ขอฉายเดียวก่อนมาเดี๋ยวเอาคลิปหนึ่งวันนี้เอาคลิปเพราะคลิปนึงต้องมีคุณสามีมาอยู่ด้วย เรามาดูอะไรกันบางอย่างนะฮะ เรามาดูนะฮะ มันขึ้นมาทำไมเนี่ย เออ ก็จะมาบ่นให้ฟังว่า ไม่ได้ที่อารมณ์เสียมาก เพลีย แล้วฝนก็อากาศก็อบฝนก็จะตก แหล่ไม่ตกแหล่ตกไปเลย จะได้ไม่ต้องเปียกแม่งให้หมดเลยคนได้ที่เหมือนใจ ความอิจฉาไง ไม่ใช่หรอกคือว่าเราอะ สามศุกร์แล้วเราไม่เคยได้เลยเราโทรมาจะเราศุกร์ศุกร์แรกอะเก้าโมงห้าทีเราก็ไม่ได้ล็อกศุกร์ที่สองเก้าโมงเจ็ดนาทีก็ไม่ได้ล็อกศุกร์ที่สามเนี่ยเก้าโมงสิบเก้าเราก็ยังไม่ได้ล็อกแม่งโทรจนแบบโทรจนไม่รู้ว่า ไม่เคยได้ที่อยากได้ที่รู้สึกแบบอยากได้ที่เคยได้ที่แล้วเราไม่ได้ขายของเราอารมณ์เสียเราต้องตื่นแต่เช้าเพื่อโทรหามึงตอนแปดเก้าโมงแล้วกูต้องไปยืนรอมึงตอนแดดนู่นนี่นั่นแม่งสามโมงสี่โมงเนี่ยเพิ่งจะกลับจากบ้านเพิ่งถึงบ้านได้สิบห้านาที ซึ่งไม่ได้ที่ไงคือยืนรอตั้งแต่สามโมงชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงได้ไปรอไม่ยืนก็ไม่ได้แต่เขาเรียกก็ไม่ไม่ ไม่นี่เขาก็คิดค่าหายไปกูอีก งงไหมคะงงค่ะกูก็งงกูเป็นไรอารมณ์เสีย
ไหมคะงงค่ะ
อารมณ์ไม่ดีไม่ได้กินข้าวค่ะ โมโหหิวนั่นเอง ก็ แม่บอกว่าโทรไปฟ้องแม่ว่า บอกว่าแม่ไม่ได้ที่อารมณ์ไม่ดีเลยแม่
ว่ายังไงไปเดิน
ไม่ได้หรอกแม่ก็ไปซื้อหมูที่ไหนเงี้ยก็รอแม่กลับมาก่อน
วันนี้เรามีปาร์ตี้หมูกระทะหน้าบ้าน ไว้เราคุยกันแล้วกันนะ เพราะสองอาทิตย์กว่าไม่มีอะไรเลย ไปแล้วจ้ะ